สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับยายยุยดาที่ทุ่งนาเฮียหกเมืองสุพรรณนะคะ นี่วันนี้ยายพามาดูต้นข้าวอายุสิบวัน สิบวันแล้วนะเนี่ย เมื่อคืนสุพรรณบุรีฝนตก ดูต้นข้าวจัสมินเบอร์ห้าอายุสิบวันประมาณนี้ สูงแล้วนะ สูง สูงมากๆแล้วนะเนี่ย ดูดิ เห็นไหม ฉันจะขอบซ่อนตัว นั้น วันนี้ช่วงเก้าโมงกว่าๆเนี่ยมีลมอ่อนๆ แดดยังไม่มีนะ ไม่มีแดดเลย จะมีลม ดูดูที่ปลายใบข้าวนะ เห็นไหม อืม ก็สุพรรณบุรีก็ลมอ่อนๆประมาณนี้ ตอนนี้ ตรงนั้นเป็นเสียงประทัดไล่นกนะ เออยังมีอะไรจะเล่าให้ฟัง มันมันไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่า เพราะว่า ไอโครงการที่สองไอเรื่องเงินหมื่นอะ เงินช่วยเหลือ เงินหมื่นบาทเลยนะ เขาว่าคนอายุ ห้าสิบปีขึ้นไป รอบที่สองเนี่ยจะได้ เอาละ แต่ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ซ้ำซ้อนกับรอบแรกนะที่ว่า อะไรนะ คนที่มีสวัสดิการ ที่ว่าได้ไปแล้วรอบที่แล้วแล้วอายุเยอะใช่ไหมอันนั้น ก็ เขาก็จะตัดออกอะ รอบนี้เป็นรอบของคนที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไป โอ้ น่าจะเป็นช่วงสี่สิบ สี่สิบห้าปีขึ้นไปเนาะยายจะได้ได้ด้วย <laughs> อดอีกแล้วอุ้ย ดูสะออนต้นข้าวเขาเนาะ งามจังเลย คุณนะคุณนะ เตรียมเลยเตรียมเตรียมรับเงินกันเลยห้าสิบปีขึ้นไป ถ้าไม่ใช่ข่าวหลอกนะ แต่ว่า ไอ้ขั้นตอนรับเงินนี่เขาบอกว่าแจกเป็นเงินสดจะเอาไปใช้อะไรก็ช่างอะนะ เข้าบัญชีให้เลยมั้ง แต่ก็ลองลองไปกดติดตามดูคำว่า เฟสสองเงินหมื่นเฟสสองอะไรเงี้ยคือลองไปเข้าเข้าไปหาดู เมื่อเช้านี้ยายยังไม่กดดูเลยยายดูข่าวเมื่อวานนี้เลื่อนๆไปไปเจอ ตอนช่วง บ่ายๆเย็นๆแล้ว นี่ จัสมินเบอร์ห้าเด้อ อายุสิบวันอยู่ที่ทุ่งนาเฮียหกเมืองสุพรรณนะ ยายจะกดดินให้ดู ดินมันนุ่มนุ่มนุ่มแบบนี้แบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้แรงนะ นี่วันนี้มีคนเก็บใบยอมาให้ยาย ยายว่าจะจะทำห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้สักหน่อย ห่อหมกหน่อไม้ โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย